สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอด follower นะคะใน IG เนาะด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm กันได้เลยเนาะหรือจะสแกน QR code ด้านหน้าคลิปเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่ make ขึ้นมาเองได้เนาะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยนะ และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ และเมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้มาลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามโปรไฟล์นะคะของ ผู้ติดตามหรือยอด follower นั่นเองเนาะของ IG นะคะ ก็เลือกที่ IG ตรงนี้ก่อนได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ เรา เป็นรวบรวมบริการที่รวดเร็วก็ได้เนาะ เลือกบริการต่อกันได้เลยนะคะ เป็นเพิ่มผู้ติดตามแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป Copy link ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะ ก็คือ Copy link หน้าโปรไฟล์ IG ของเราได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวางใส่จำนวนที่เราต้องการเนาะขั้นต่ำของเราอยู่ที่ 10 นะคะ เราใส่แค่ 50 ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ 53 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 3 บาท จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ ต่อมาเรามาดูที่การเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง 3 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน QR code ทุกธนาคารเลยค่ะ เติมขั้นต่ำ10 บาทสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% กันเลย ช่องทางที่2ซองอังเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำ10 บาทสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 2% นะคะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ True Money Wallet เนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทได้เลยนะคะ เมื่อเราใส่จำนวนเงินเข้าไปแล้ว มันก็จะคิดค่าธรรมเนียมให้เราแบบนี้อัตโนมัติเลย ในส่วนของบริการต่างๆของทางเว็บไซต์ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ สามารถที่จะมาเลือกสรรกันได้เลยเนาะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งราคาแจ้งให้คำสั่งซื้อขั้นต่ำและสูงสุดนะคะ แล้วก็เวลาเฉลี่ยแจ้งให้นะคะ ก็จะให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะ ก็จะมีทั้งรหัสบัญชีลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์ให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของช่องทางการติดต่อแอดมินมาที่หน้าตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อการชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆเนาะ สามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะ และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะเป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่ Copy link ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลย นอกจากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราอยู่ที่ 12 คน ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ จาก 12 คนเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น 62 คนเรียบร้อยแล้วนะคะ และแอคที่เราได้ก็จะเป็นแอคของชาวต่างชาติแบบนี้นะคะ เป็นโปรไฟล์จริงนะคะ แบบนี้เลยเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ